เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดีจังเลย มันเป็นความรู้สึกของเราที่รับรู้ได้ว่า สบายตัว สบายใจ อยากอยู่ที่นี่นานๆ หรือบางแห่งที่รู้สึกอึดอัด เราก็อยากที่จะออกไป
ใช่ค่ะ ความรู้สึกพวกนั้นก็เป็นความรู้สึกของเราที่มีต่อสภาพแวดล้อม เหมือนการทำงานของเราที่อยู่ในองค์การ ถ้ารู้สึกสบายใจก็อยากทำงาน แต่ถ้าในที่ทำงานเกิดความขัดแย้งกัน เราก็จะรู้สึกตึงเครียดทำให้ไม่อยากทำงาน
ถ้าถามว่าบรรยากาศในการทำงานช่วงนี้เป็นอย่างไร คิดว่าทุกคนก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นการทำงานที่ลำบากมากขึ้นค่ะ บรรยากาศของการทำงานก็จะดูไม่มีความสุขเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะทำให้เราดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงแล้วมันไกลกันค่ะ เพราะสิ่งที่ขาดหายไปก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ร่วมงาน และจะเห็นว่ามีการบังคับเชิงเผด็จการมากขึ้น กำหนดให้มีการล็อกดาวน์ ห้ามเดินทาง ห้ามรวมคนจำนวนมาก ซึ่งต้องยอมรับว่าดิฉันเกิดความกังวล ความเครียด เกิดความไม่สบายใจต่อการทำงานในยุคโควิดเลยค่ะ
การทำงานในช่วงโควิดนะคะ ที่โรงเรียนมีการทำงานเป็นอิสระมากขึ้นค่ะ มีการแลกเปลี่ยนความรู้ในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้สื่อการสอนออนไลน์นะคะ อย่างครูในโรงเรียนของดิฉันเนี่ย มีการแลกเปลี่ยนเทคนิคการตัดต่อวิดีโอเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะ หรือนำแอปพลิเคชันที่นักเรียนใช้อยู่แล้วนะคะ อย่าง TikTok นำมาดัดแปลงเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอน จากสิ่งที่นักเรียนคิดว่ามันเป็นยาขมกลับกลายเป็นขนมหวานไปเลยค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือพฤติกรรมผู้นำในการสร้างบรรยากาศที่ดีให้เกิดขึ้นในองค์การ จะเห็นได้จากการวางแผนที่มีทิศทางในการดำเนินงานที่ชัดเจน ซึ่งหากผู้นำไม่มีการวางแผนการดำเนินการเลย บรรยากาศในองค์การที่เปิดอยู่ก็อาจจะปิดได้ทันทีค่ะ และสิ่งสำคัญ ถ้าผู้นำขาดการสร้างแรงจูงใจ การให้กำลังใจ และการเอาใจใส่ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้ผู้ตามมีความรู้สึกที่แย่ต่อบรรยากาศในองค์การ แล้วถ้าในฐานะผู้บริหารจะจัดการบรรยากาศองค์การอย่างไรให้ดีขึ้นในยุคนี้ เพื่อให้บุคลากรมีความสุขกับการทำงาน และได้งานที่มีประสิทธิภาพ
ถ้าถามว่าอยากเป็นผู้บริหารแบบไหนที่ทำให้บรรยากาศขององค์การดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะสร้างบรรยากาศที่ทำให้บุคลากรเนี่ยมีขวัญและกำลังใจ ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์การ เพื่อทำให้เป้าหมายขององค์การนั้นสำเร็จ รวมถึงพยายามสนับสนุนให้บุคลากรพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนเรื่องบุคลิกก็สำคัญนะคะ ผู้บริหารก็จะต้องมีบุคลิกที่ดีนะคะ เป็นแบบอย่างที่น่าเคารพ มีการทำงานที่ยืดหยุ่นนะคะ ในการมอบหมายงานเนี่ยอาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงที่ทำให้ลูกน้องรู้สึกเหมือนไม่โดนสั่งงานค่ะ
บรรยากาศขององค์การเปรียบเสมือนพื้นที่ในการสร้างความสุขในองค์การนะคะ ผู้บริหารมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของบรรยากาศในองค์การ อาจจะผ่านวัฒนธรรมขององค์การนะคะ ที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมของคนทำให้เกิดเป็นบรรยากาศในรูปแบบต่างๆค่ะ